เข้าห้องน้ำตรงไหน ไปเลยค่ะ มาตัวมาลูกไปไปผ่าไปเข้าห้องน้ำ
ภายในห้องนี้ก็ได้ดอกผู้หญิง
หืม
ภายในห้องนี้ก็ได้ดอกเนาะ
อืมห้องอ่อน
ดอกกระเล่าดอกกระเล่าก็มีขาว ดอกเล่าด้วย ดอกเล่านี่เฮาเฮาจะกี่บ่เนี่ย
อันนี้เป็นห้องแอร์บ่
อืม อีกว่าคือบ่เฮ็ดห้องทำงานจังนี้เนาะห้องทำงานใหม่
แม่
นี่เฮ็ดอยู่ในห้องนอนเพิ่นว่า เขาสิได้เงินเพิ่นว่า
เฮ็ดแบบนี้
เออเฮ็ดเฮ็ดรับห้อง
เอาสิ ไปเช่าบ้านข่อยซะไป
เฮ็ดห้องทำงานใหม่
แม่
มันต้องเฮ็ดทำห้องทำงานเด็ก
เจ้า
ให้เฮ็ดให้เขาให้เฮ็ดงานที่บ้านได้นะทุกวัน
อืม
วันนี้เสาบ้านถิ่มเบิดสองแสนดอกที่ไปว่าได้อยู่เด้
เจ้าไปเช่าบ้านข่อยนะ
สองแสนดอก
แต่งเอวรถ
มันสิไป
เจ้าสิได้หนีจากเจ้านะ ขี่รถมาเห็นงานอยู่เฮียนข่อยเราขี่รถกลับบ้าน
คือว่าไปเฮ็ดงานหม้องอื่นไปดิ
เออถือว่าไปเฮ็ดงานหม้องอื่น
น้ำนี่ก็เติมได้ไหม อ้าวม่วน
ไปไหนมาสองสาว
เป็นยางเบิ้งบาทเขางามงามอันนี้สามสิบคนกินเลย งามงาม อันนี้หม้อไฟ พี่เอกเห็นตอนมันมาเนาะ
เจ้าถิ่มเด้อ
ข้างหน้า
ต้องไปข้างบนนี้
ไปทางไหน หนูชี้ไปทางไหน
น่าจะ
ทำยังไงอะไปปตทนี่แหละค่ะ
อืม
ทางเข้า
นู่นเลย
อยากเฮ็ดหม้องไหนไปเฮ็ดแล้ว
ไม่ได้งานอยู่บ้าน
แต่มันเงียบๆทีนี้สามารถที่จะ
ต้องเฮ็ดที่เงียบๆเด้อในบ้านก็